สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เป็นไฟฉายคาดหัวของ decathlon นะครับ แบรนด์ย่อยของเขาก็คือ Forclaz นะครับสำหรับแบรนด์นี้เนี่ยก็เท่าที่สังเกตเนี่ยก็จะมีความพรีเมียมแล้วก็น้ำหนักเบา เน้นที่น้ำหนักเบานะครับ รุ่นของมันนะครับก็คือ HL เก้าร้อย USB นะครับ หรือว่า Trek เก้าร้อย นะครับ ให้ ความสว่างสูงสุดถึง สี่ร้อย ลูเมนนะครับ รุ่นนี้เนี่ยมี สอง สีนะครับ คือสี เหลืองและก็สีส้มนะครับ จุดเด่นเลยสำหรับรุ่นนี้นะครับที่ผม เลือกมาใช้งานเนี่ยก็คือว่าสามารถที่จะดึงพลังงานเนี่ยใช้พลังงานเนี่ยได้จาก สอง แหล่งนะครับ ก็คือเป็นแบตเตอรี่ที่ชาร์จ USB ได้กับ สอง คือเป็นถ่าน เอ่อ เอ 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 นะครับ สาม ก้อนนะครับที่เราสามารถเปลี่ยนเข้าไปได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าไฟสีแดงนะครับ มันไม่ใช่ไฟฉายทุกตัวนะครับที่จะมีไฟสีแดงนะครับ ตัวนี้เนี่ยมีไฟสีแดง ไฟสีส้ม ส้มปนขาว ขาว สี่ร้อย ลูเมน แล้วก็ไฟกระพริบนะครับ เรียกว่าครบเครื่อง ในตัวเดียวนะครับ บ่อยครั้งเนี่ยเวลาเราไปเดินป่าหรือว่ากางเต็นท์เนี่ยเราต้องการไฟสีแดงนะครับ เพื่อ หนึ่ง คือไม่กวนสายตาคนอื่นนะครับ สอง คือใช้ในกิจกรรมของการถ่ายดาวนะครับ ไฟสีแดงเนี่ยจึงเป็นที่น่าสนใจมากสำหรับผมนะครับ อันนี้คือ โดยรวมของกล่องมันนะครับ เวลาเราไปซื้อตัวนี้เนี่ยที่ decathlon เนี่ยมันจะอยู่ในกล่องที่ล็อกไว้นะครับ ต้องเรียกพนักงานให้มาแกะ ให้เรานะครับ ไขกุญแจให้เรานะครับ เดี๋ยวเราลองไปเปิดดูข้างในกันนะครับ ว่าในกล่องนี้เนี่ย ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ ที่เขาให้มาเนี่ยก็จะเห็นว่ามีสายชาร์จ USB นะครับ แต่ไม่ได้เป็น Type C นะครับ ยังคงเป็น mini USB นะครับ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่สามารถแชร์กับ ที่ชาร์จสมัยใหม่อื่นๆได้ นะครับ ต่อมาก็จะเป็น ถุงตะข่ายนะครับ ที่มาพร้อมกับรังถ่านที่ทำให้เราสามารถที่จะใส่ถ่าน Triple A สาม ก้อนลงไปได้นะครับ เป็นแหล่งพลังงานอันหนึ่ง นะครับ เขาให้ถ่านมาด้วยนะนะครับ ถือว่าเป็นความใจดีของเขานะครับ แต่ถ่านตัวนี้เนี่ยไม่ได้เป็นถ่านชาร์จนะครับ อ่านะครับ ด้านหลังตรงนี้เนี่ยก็จะเขียนว่า Trek เก้าร้อย นะครับ Made in China นะครับ Design in France นะครับ คราวนี้เนี่ยเรามาดูที่ตัว พระเอกของเรานะครับ ก็คือตัวไฟฉายนะครับ ก็อยู่ในกล่องมาแบบนี้เลย ไม่มีพลาสติกอะไรต่างๆมานะครับ มาพร้อมกับสายคาดหัวนะครับ แล้วก็ตัวไฟฉายนะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่ติดมาด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยไฟฉายจะเห็นว่ามี สาม หลอดนะครับ ก็คือไฟสีแดง ไฟสีส้ม แล้วก็ไฟสีขาวที่เป็นหลอดใหญ่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสายคาดหัวที่สามารถปรับได้นะครับ ส่วนหน้าผากเนี่ยก็จะมีแผ่นโฟมบางๆนะครับ กั้นอยู่ทำให้เราเนี่ยไม่ปวดหน้าหน้าผากนะครับ แล้วก็มีคู่คู่มือมาให้ด้วยนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตัวนี้เนี่ยไฟฉายตัวนี้เนี่ยกันน้ำอยู่ที่ หนึ่ง เมตรนะครับ หรือว่า ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด นะครับ อ่าคราวนี้เรามาลองดูด้านบนนะครับ ไฟฉายตัวนี้นะครับ ก็จะมีปุ่มนะครับสองปุ่มหลักๆ ก็คือปุ่มลบและปุ่มบวกนะครับ มันจะเป็นลักษณะของการปรับความสว่างเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หรือว่าเปลี่ยนโหมดนะครับสำหรับกดปุ่มบวก ปุ่มลบเนี่ยก็จะคือเป็นลดความสว่างลงมา ด้านหลังตรงนี้เนี่ยเราจะสังเกตว่าถ้าเราเปรียบเทียบเนี่ย ถ้าเขียนว่า rechargeable เนี่ยมันคือแบตเตอรี่นะครับ ถ้าไม่เขียนว่า rechargeable เนี่ยมันคือลังถ่านที่เราสามารถใส่ Triple A สามก้อนเข้าไปได้นะครับ อันนี้คือความแตกต่าง แล้วก็เขียนว่า Trek เก้าร้อย อยู่ตรงนี้นะครับ อ่า นะครับ บางครั้งเนี่ยเราใส่เข้าไปแล้วเนี่ยเราไม่แน่ใจนะครับว่าอันไหนคือแบตเตอรี่ อันไหนคือคือถ่าน สาม เอ นะครับ วิธีเปิดออกนะครับก็คือดึงสลักตรงนี้ขึ้นนะครับ ดึงงัดตรงนี้ขึ้นแล้วก็เปิดดึงเอาถ่านออกมานะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยไม่ว่าจะเปลี่ยนถ่านนะครับ หรือว่าชาร์จ ยู เอส บี เนี่ยก็ต้องแกะออกมานะครับ ข้อดีก็คือว่านะครับเราสามารถสลับได้นะครับ ในจังหวะที่ชาร์จเนี่ยเราก็สามารถสลับเอาตัวถ่าน สาม เอ เนี่ยใส่เข้าไปได้นะครับ แล้วก็ดึงเอาตัว ยู เอส บี เนี่ยมาชาร์จนะครับ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ แต่ข้อสังเกตก็คือว่าเราก็ไม่สามารถที่จะชาร์จไปพร้อมกับตัวไฟฉายได้นะครับ นั่นหมายความว่าเราต้องแกะมันออกมาทุกครั้งเวลาที่แบตเตอรี่หมดนะครับ ก็อาจจะทำให้ไม่สะดวกสบายในการใช้งานสักนิดหนึ่งนะครับ ก็จะมีสองมุมมองแบบนี้นะครับอ่านะครับ อันนี้คือโดยหน้าตาโดยรวมภายนอกนะครับ นี่นะครับ ด้านล่างนะครับ ด้านล่างเนี่ยก็จะมีไฟบอกสถานะนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยมีไฟอยู่หรือเปล่าจะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ รวมถึงตอนชาร์จด้วยนะครับ ก็จะมีไฟสถานะบอกนะครับสำหรับวิธีการใช้งานนะครับ ก็มาดูในคู่มือกันนะครับ คู่มือเนี่ยจะบอก step ในการใช้งานนะครับว่าอ่าถ้าเรากดค้างไว้สามวิเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของไฟกระพริบออกมานะครับ กดนะครับ ด้านปุ่มลบนะครับ ค้างไว้หนึ่งวิเนี่ยก็จะเป็นการปิดนะครับ แบบนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย step ของมันก็คือว่าเรากดบวกเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนโหมดไปไปทีละโหมดนะครับ จากแดงเป็น สามสิบ ลูเมน แปดสิบ ลูเมน สองร้อย ลูเมน แล้วก็ สี่ร้อย ลูเมนนะครับ สี่ร้อย ลูเมนเนี่ยจะค้างได้อยู่ สิบ วิ แล้วก็จะถอยกลับมาเป็น สองร้อย ลูเมนนะครับ อันนี้แต่ว่ามันจะไม่ได้เป็นโหมดที่วนนะครับ เราต้องกดถอยกดลบกลับมาเองนะครับ ถ้าเรากดปุ่มบวกลบพร้อมกันนะครับ มันจะเป็นการล็อกอ่านะครับ ล็อกปุ่มนะครับ ก็วิธีการใช้งานเนี่ยสามารถดูได้ศึกษาได้นะครับ จากคู่มือตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาชั่งน้ำหนักกันดูนะครับว่าไฟฉายตรงนี้เนี่ยมันหนักเท่าไหร่กันแน่นะครับ เพื่อประเมินน้ำหนักในการจัดกระเป๋าเป้ของเรานะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยที่คู่มือเนี่ยเขาเขียนว่า เก้าสิบเก้า กรัมนะครับ เดี๋ยวเราลองชั่งดูนะครับ อันนี้เนี่ยไฟฉายติดแบตเตอรี่เข้าไปด้วยนะครับ ก็ อยู่ที่ หนึ่งร้อย กรัมนะครับ ใกล้เคียงกับที่เขาเขียนไว้นะครับ ใกล้เคียงกับที่เขาเขียนไว้ ในคู่มือนะครับ ที่เขียนว่า เก้าสิบเก้า กรัมนะครับ ถือว่าน้ำหนักใช้ได้นะครับ น้ำหนักใช้ได้เหมาะสำหรับการพกพานะครับ เดี๋ยวถ้าเราลองชั่งตัว ถ่านเข้าไปด้วยนะครับ ถ่านเนี่ยก็จะมีน้ำหนักที่ สี่สิบเจ็ด กรัมนะครับ ลองตัว สายชาร์จไปด้วยเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ถุงตะข่าย รวมเบ็ดเสร็จเนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบสี่ กรัม แต่ว่าเวลาเดินทางจริงนะครับ เราอาจจะไม่ได้พกพาครบหมดนี้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราพิจารณาจะเอาส่วนไหนไปตามความเหมาะสมนะครับ ก็จะมีน้ำหนักเบากว่านี้ นะครับ อ่าเดี๋ยวลองใส่ถุงรวมนะครับ แล้วก็ชั่งซ้ำอีกทีหนึ่ง นะครับ ได้ออกมาเป็น หนึ่งร้อยหกสิบสี่ กรัมนะฮะ อันนี้คือน้ำหนักรวมของทั้งหมดนะครับ ไม่รวมกล่องที่เราควรจะพกพาไปนะครับ เดี๋ยวเราลองมาลองกด ใช้งานกันดูนะครับ นี่นะครับ ถ้ากดบวกเนี่ยปุ๊บ อ่า มันจะเป็นไฟแดงอย่างนี้นะครับ ไปอีกหนึ่ง step นะครับ ก็จะเป็นไฟเหลือง เหลืองเข้มนะครับ เหลืองปนขาว ขาว เอ่อ สี่ร้อย ลูเมนนะครับ แล้วก็มันจะ drop ออกมานะครับ กดลบมันก็จะถอยกลับมานะครับ อย่างที่ผมได้แจ้งไปมันจะไม่เป็นวนนะครับ อ่า นะครับ อันนี้คือตัวไฟฉาย แล้วก็สังเกตว่ามันจะมีไฟสถานะเนี่ยบอกแบบนี้นะครับ ข้างใต้นะครับ เป็นสีเขียว ทำให้เราทราบว่า แบตเตอรี่เราเนี่ยมันมีสถานะมีไฟหรือเปล่านะครับ อ่า เราลองมาเทียบนะครับ เจ้า Forclaz นี้เนี่ยกับตัว Pentax Byte ที่ผมมีอยู่นะครับ ใส่ เอ เอ Triple A ก้อนเดียว ตัว Pentax Byte เนี่ยมีสีแดงด้วยนะครับ แล้วก็ไฟขาวนะครับ แต่ไฟไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะครับ เล็กได้ได้เล็กแล้วก็ได้สีแดงนะครับ ส่วน Nature Hike นะครับ ตัวนี้ผมใช้บ่อยนะครับ ก็เป็นสีเหลืองอย่างเดียวนะครับ แต่ใช้ดีนะครับ ไม่มีสีแดง นะครับ ต้องเป็นฐาน สาม เอ ก็ขนาดหน้าตาก็คล้ายๆกันนะครับ feeling คล้ายๆกันเลย นะครับ กับของ Nature Hike นะครับ ตัว Nature Hike จะเล็กกว่านิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ เปรียบเทียบด้านบนเนี่ย Nature Hike จะมีปุ่มเดียวนะครับ นะครับ ปรับระดับด้วยการปรับแบบนี้เหมือนกันนะครับ ตามสไตล์ของไฟฉายคาดหัวทั่วไปนะครับ แต่ของ Nature Hike เนี่ยมันถอด มันถอดเชือกออกมา ซักได้นะครับ สายคาดหัวมาชักได้ แต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยถอดไม่ได้นะครับ ถอดไม่ได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ใช้วิธีซักแห้งเอา นะครับ เดี๋ยวลองชั่ง Nature Hike หน่อย แต่ผมว่าไม่ค่อยแฟร์นะ เพราะว่า Nature Hike เนี่ยผมไม่ได้ใส่ ใส่ฐานเข้าไปนะครับ หนักอยู่ที่ ห้าสิบหก กรัมเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ชั่งให้เป็นไอเดียเฉยๆนะครับ อ่า ก็อันเนี้ยมีมัน พอหยิบ Naturehike ขึ้นมาดูเนี่ยทำให้นึกออกว่าเออมันถอดสายคาดหัวได้นะครับ คราวนี้ สิ่งที่อยากจะ เป็นข้อสังเกตนะครับ ก็มีอย่างเดียวนะครับ ก็คือว่าไฟตรงนี้แหละนะครับ ที่มันรบกวนสายตาเวลาเราเอาไปใช้งานจริงๆนะครับ ผมเนี่ยก็เลยหาอะไรปิดไว้นะครับ ตรงนี้เนี่ยพอเรากดปุ๊บเนี่ยก็จะมีไฟเขียวเนี่ยมาแยงตาเรานะครับทำให้เราเนี่ยเออมันเข้าตานะครับ ทำให้เราเนี่ย หงุดหงิด ไปพักหนึ่งเลยนะครับ จนกว่ามันจะดับไปนะครับ ผมเลยต้องหาอะไรมาปิดไว้ ที่เหลือเนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่มันดีมากๆเลยนะครับ มีครบทุกอย่างสำหรับ Forclaz ตัวนี้